สวัสดีบัณฑิตและผู้ปกครองทุกๆท่าน พระราชพิธีพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ นับเป็นพิธีที่มีความสำคัญ และมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างยิ่ง โดยมหาวิทยาลัยและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อแสดงถึงการรับรองศักดิ์และสิทธิ์ของบัณฑิตทุกท่าน ที่จะเปลี่ยนสถานะจากการเป็นนักศึกษา เป็นบัณฑิตในวิชาชีพอันทรงเกียรติ เป็นการเปลี่ยนผ่านวิถีชีวิตครั้งสำคัญของบัณฑิตแต่ละท่าน ที่สภามหาวิทยาลัยได้ประกาศต่อสาธารณะว่าบัณฑิตมีความรู้ความสามารถ ที่จะทำงานในหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละสาขาวิชา ผมในนามของคณาจารย์ และบุคลากรคณะแพทยศาสตร์ ขอแสดงความชื่นชมยินดีแก่บัณฑิตคณะแพทยศาสตร์ทุกท่าน ตลอดจนผู้ปกครองพ่อแม่ญาติสนิทมิตรสหาย ที่ได้ให้การสนับสนุนและให้กำลังใจแก่บัณฑิตแพทย์และบัณฑิตกายภาพบำบัดของคณะแพทยศาสตร์ ที่สำเร็จการศึกษาในปีนี้จำนวนทั้งสิ้น 203 คน บัณฑิตคณะแพทยศาสตร์ นับเป็นบัณฑิตที่มีคุณค่า ได้รับความชื่นชมและได้รับเกียรติสูงยิ่งจากสังคม การทำงานเป็นแพทย์ก็ดี เป็นนักกายภาพบำบัดก็ดี ท่านจะมีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้ป่วย ผู้ทุกข์ยากให้พ้นจากความทุกข์ ขอให้ท่านทำงานกับผู้ป่วย ด้วยความเมตตากรุณา ทำการกับผู้ป่วยด้วยความรู้ที่ทันสมัยเหมาะสม เลือกวิธีการรักษาพยาบาลที่คุ้มค่าเกิดประโยชน์ต่อผู้ป่วย ขอให้ท่านมีความภาคเพียรวิริยะทำการตามหน้าที่ต่อเนื่อง ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคความยากลำบาก จึงจะนับเป็นการแสดงถึงคุณค่าที่แท้จริงของบัณฑิตคณะแพทยศาสตร์ ในฐานะที่บัณฑิตทุกคนเป็นลูกพระราชบิดา ขอให้บัณฑิตทุกคนรำลึกถึงปณิธานของสถาบัน ซึ่งอยู่ใต้ร่มพระนามสงขลานครินทร์ ขอให้ยึดมั่นในคุณธรรมคำสอนของสมเด็จพระราชบิดา รำลึกถึงความปรารถนาดีของครูบาอาจารย์ที่ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับพวกท่าน นึกถึงความทุกข์ยากของผู้ป่วยที่รอคอยความช่วยเหลือจากท่าน ขอให้ทุกท่านได้ช่วยกันดูแลรักษาทำนุบำรุง เกียรติศักดิ์แห่งวิชาชีพ ทำการให้เกิดประโยชน์ต่อผู้ป่วยและสังคม ไม่หวั่นไหวต่อกิเลสยั่วยุ ความสำเร็จก็จะตกแก่ตัวบัณฑิตทุกๆท่าน ขยายผลไปยังชื่อเสียงวงตระกูลของบัณฑิตเอง และย้อนกลับมาสู่สถาบันในที่สุด ในท้ายที่สุดนี้ ผมขอให้ความดีงามทั้งมวลที่เกิดขึ้นในวันนี้ และความดีงามที่เกิดขึ้นแล้ว ในสากลโลก โดยเฉพาะ พระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เป็นเครื่องชี้นำทาง แก่บัณฑิตคณะแพทยศาสตร์ทุกๆท่าน ให้ยึดมั่นอยู่ในวิถีชีวิตที่ดีงาม ประสบความสำเร็จในสิ่งที่พึงปรารถนา และมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตยั่งยืนสืบตลอดไป สวัสดีครับ